รู้ไหมครับว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดหนี้ก่อหนี้ และแถมทุกวันเนี่ย ค่าแรงที่ได้เนี่ยไม่พอโทษนะฮะภาษาไทยยาไส้วันต่อวันไม่ใช่เดือนต่อเดือนเนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้เลย ขอรัฐบาลกัมพูชาฮะขึ้นค่าแรงให้อีกแปดร้อยบาทได้ไหม เอาเป็นว่า เจ็ดพันสี่ร้อย เนี่ยก็ไม่ได้แก้ปัญหาไปทั้งหมดแต่มันก็ช่วยบรรเทาเบาบางได้ภายในปีหน้านะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย รู้ไหมครับว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดหนี้ก่อหนี้ และแถมทุกวันเนี่ย ค่าแรงที่ได้เนี่ยไม่พอโทษนะฮะภาษาไทยยาไส้วันต่อวันไม่ใช่เดือนต่อเดือนเนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้เลย ขอรัฐบาลกัมพูชาฮะขึ้นค่าแรงให้อีกแปดร้อยบาทได้ไหม เอาเป็นว่า เจ็ดพันสี่ร้อย เนี่ยก็ไม่ได้แก้ปัญหาไปทั้งหมดแต่มันก็ช่วยบรรเทาเบาบางได้ภายในปีหน้านะครับ ท่านผู้ชมครับข้อมูลนี้เนี่ยมาจากสื่อสำนักข่าวของทางกัมพูชาชื่อว่าคีรีโพสต์คือจริงๆเป็นสำนักข่าวด้านธุรกิจชื่อดังของเขาเนี่ยนะฮะเขาก็รายงานว่ามีกลุ่มสหภาพ ยี่สิบเจ็ด กลุ่มแล้วก็กลุ่มสหภาพการค้าและก็องค์กรสังคมพลเรือนหลายแห่งในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับได้ออกมาออกแถลงการร่วมเป็นแถลงการร่วมเรียกร้องให้รัฐบาลก็คือภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยนะฮะเรียกร้องอะไรรู้ไหม เรียกร้องให้รัฐบาลชุดนี้ขึ้นค่าจ้างแรงงานอีกยี่สิบสี่ดอลลาร์สหรัฐแต่คิดเป็นเงินไทยนะก็ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทให้ขึ้นอีกเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทเพราะทุกวันนี้ได้ค่าจ้างแรงงานเนี่ยนะครับสองร้อยแปดดอลลาร์สหรัฐคือ หกพันหกร้อยห้าสิบหก งั้นจะขอขึ้นอีกยี่สิบสี่ดอลลาร์หรือเจ็ดร้อยหกสิบแปดก็จะกลายเป็นสองร้อยสามสิบสองดอลลาร์หรือจะได้รับเป็น เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทภายในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำไมต้องออกแถลงการร่วมทำไมต้องมาขอเอาอีตอนนี้เพราะอะไรทราบไหมคือสื่อตรงนี้ก็รายงานไปแล้วก็ในทั้งสหภาพแรงงานยี่สิบเจ็ดกลุ่มกลุ่มสหภาพการค้าแล้วก็องค์กรสังคมพลเรือนเนี่ยนะครับเขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่า ค่าจ้างในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องค่าครองชีพที่แท้จริงหรือปากท้องที่แท้จริงของคนกัมพูชาในปัจจุบันเลย เขาบอกว่าในขณะที่ค่าแรงในปัจจุบันต่ำกว่าเขาใช้เขาใช้เหตุผลนี้เลยนะฮะปัจจุบันเนี่ยค่าแรงในกัมพูชาเนี่ยนะครับหมายถึงหรือมีมูลค่าต่ำกว่าคุณค่าและศักดิ์ศรีของชีวิตผู้ใช้แรงงานชาวกัมพูชา นี่นี่คือเหตุผลที่เขาแถลงออกมาเลยว่าทำไมเขาต้องเรียกร้องนะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์ของผู้ใช้แรงงานนะครับบอกบางคนเนี่ยทำงานในโรงงานมาตั้งหกปีนะฮะในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ถึงจะทำงานโรงงานตั้งหกปี ยากจนไม่มีเงินส่งให้พ่อแม่ที่แก่ชราและชีวิตของคนงานในโรงงานทุกวันนี้คือกินข้าวในถุงพลาสติกซึ่งไม่พอกับร่างกายหรือ สารอาหารต่อร่างกายอันนี้เป็นรายหนึ่งที่เขาไปสัมภาษณ์มานะครับนอกจากนี้ในรายงานในในสื่อคีรีโพสต์ของกัมพูชาก็ยังบอกเลยฮะเขาก็ไปถามคนหนึ่งชื่อยอนเยิร์ดเป็นผู้หญิง ยอนเยิร์ดเนี่ยทำงานในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าของผู้ประกอบการที่เป็นชาวเกาหลีใต้ที่ไปตั้งโรงงานในกัมพูชาเขาบอกงี้เลยครับว่า ทุกวันนี้เนี่ย ตัวเขาเองที่เป็นคนงานตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ ตกระกำลำบากเขาใช้คำนี้คือยากลำบากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ค่าใช้จ่ายปากท้องต่อวันสูงกว่าเงินค่าจ้างที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าห้องพักก็สูงขึ้นค่าใช้จ่ายเรียนของเด็กก็เพิ่มขึ้นปัจจุบันทุกวันนี้นะฮะเป็นเรทของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยสองร้อยแปดดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หกพันหกร้อยห้าสิบหก บาทเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ได้ช่วยให้ชีวิตอยู่รอดแบบวันต่อวันนี่ไง คือวันต่อวันเลยนะฮะไม่ใช่แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับกลายเป็นว่าแม้แต่ตัวเธอเองนี่นะฮะขนาดเช่าห้องพักก็ต้องแชร์และต้องหาคนมาพักให้ได้ด้วยประมาณ สามถึงสี่ คนมาเฉลี่ยห้องพัก แต่ถ้าสมมติมีมาแชร์แค่สองคนก็ยังไม่รอดเลยนะฮะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงกว่าค่าจ้างที่ได้รับนะฮะและเธอก็ยังบอกเลยนะครับว่าสมมุติว่าเรียกร้องไปแล้วรัฐบาลกัมพูชาขึ้นให้อีกวันละเกือบแปดร้อยบาทเนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นสองร้อยสามสิบสองดอลลาร์คือจะได้เป็น เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย ก็ไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดบรรเทาภาระปัญหาได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจต่อไปที่เขาออกมาเรียกร้องตรงนี้ปรากฏว่าสถาบันวิจัยอังกอร์ในกัมพูชาเนี่ยนะฮะเขาบอกงี้ครับว่า คือไอ้ค่าครองชีพสุทธิหรือปากท้องสุทธิของคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยนะฮะสุทธิแล้วเนี่ยต้องมีสองร้อยสามสิบสองดอลลาร์สหรัฐ คือต้องมีเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นครอบครัวอันนั้นคือตัวบุคคลนะฮะถ้าเป็นครอบครัวทั้งครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองเนี่ยต้องมีรายได้สุทธิให้ได้เดือนหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยสิบเจ็ดดอลลาร์หรือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึงจะอยู่ได้ระดับหนึ่งไม่ได้ว่าอยู่รอดนะอยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับโอ้ แสดงว่าอะไรเนี่ยคืออย่างข้อมูลของเว็บไซต์ ซี เอ็น บี International ซึ่งเป็นข้อมูลด้านคุณภาพชีวิตแรงงานทั่วโลกเนี่ยนะฮะ เขาก็เปิดเผยเลยนะครับว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยมีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไมรายจ่ายเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วตรงนี้เองครับทำให้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แรงงานชาวกัมพูชาเนี่ย มีหนี้สินสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะจริงๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของนะประเทศกัมพูชาซึ่งก็มีปัญหากับประเทศไทยไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ชัดเลยนะครับว่าคนกัมพูชาเองก็มีหนี้สะสมเยอะแถมรายจ่ายก็แซงรายได้ไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมนะค่าจ้างแรงงานที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เรียกได้ว่าไม่พอใช้กันแบบวันต่อวันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่นะครับน่าจับตามองเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ที่เกิดขึ้นกันนะครับ